I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ
ชอบไอ้นั่นเองเนาะ ชอบบันทึกเองที่อะไรเองนะ
่ โอ้ละนอลูกปโลแขนเป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังๆข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง มง
อ๋อ
มงรูปหล่ออย่างพี่ อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ
แดกก็ต้องลง TikTok เลยเหรอวะ
มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เศร้า ถ้าถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้นวิน
แต่เดินไปนู่นนะกินเสร็จ ใช่ปะ หาเครื่องดื่ม